สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ growtopia นะครับ วันนี้ผมจะมา ทดลองเล่นนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เร็ว น่ะ ครับมาเริ่มเข้าสู่ World กันเลยนะครับ วิธีการ ที่จะ ก็คือ Lock World นะครับมีอยู่หลายขั้น มีหลายวิธีครับซึ่ง I have no room to pick that โอเคนะครับ เริ่มเริ่มแรกเลยคุณต้อง get world lock โดยการ ซื้อจาก store Lock and Start นะครับ นี่ ถ้าเห็นว่าตัวผมกากก็ขออภัยนะครับ เดี๋ยว ไปดูกันเลยนะครับ วิธีการวับหาเพื่อนอาบางคนสงสัย เพราะว่าเวลาเพื่อนส่งมาว่าว้ามา ก็จะงงวิธีการนะครับกดที่ตัวเพื่อน กด warp to world ที่อยู่ของเพื่อนนะครับ แค่นี้แหละครับ มีคนคอมเมนต์มาว่า ผมน่าเบื่อนะครับ ก็ขออภัยกับคุณเฮลด้วย หายไป วิธี trade นะครับ ก็ trade ง่ายๆอ่าเขา add friend มาแล้วแล้ววิธีการ add friend ก็กดนี่แล้วกด add friend ไปเลย โอเค แล้วก็ตีสนิทแล้ววิธีการ trade ก็แค่ แค่นี้ครับชวนเขา trade พิมพ์ไปว่าอย่างนี้ก็คือถ้าจะให้ของฟรีเขา นั่นเอง รอสักครู่นะครับเขาไม่ยอมมาเดี๋ยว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 นะ เขาไปไหนแล้วล่ะ เขาไม่ฟังเรื่องของเขาไปนะครับ นี่ก็คือ เป็นตัวบอกสถานะของเขา เขาอะไรอยู่ไหมถ้าเขากำลังอะไรอยู่ ก็คือ นี่ครับ โอ้บางคนบอกว่าไม่รู้จะใช้ยังไง วิธีการกดให้เป็นตัวนี้ ก็คลิกไปตรงนี้เลย ส่งเมสเสจอะไรถึง เออแอดมิน World นี้ก็ส่งไป คำ อะไรประมาณนี้ครับ ก็จะส่งไปทันที โอเค ก็คือขอ ตัดคลิป ก่อนนะครับ หลังจากที่เรามาอยู่ใน world นี้กันแล้วนะครับก็คือจะมีคน test กับเราอ้าเยอะมาก ก็กด test ไปเขาอยาก test อย่างนี้อ่าเราก็ test อะไรไป เราก็ test นี้ไปก็ได้ test อะไรไปก็ได้อ่า ถ้าเขาบอกว่า no อ่าเขาบอกว่า no แล้วก็ เอาอย่างอื่นไปแทน อ่าเสร็จปุ๊บ ถ้าเขาเลิก test แล้วก็เตรียมหาคนใหม่ได้เลยซึ่ง ก็ พอ ขอตัดคลิปก่อนครับ โอเคเริ่มกันใหม่นะครับ ก็คือบางคนบอกทำไมผมเล่นในคอมได้ ซึ่ง คุณต้องเข้าไปที่ เออ ดับเบิลยู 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 ดอท growtopia game ดอท คอม นะครับ รอสักครู่นะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็มาโผล่ที่นี่กันนะครับ ซึ่งบางคนบอกทำไมผมกดตั้งหลายครั้ง แล้วแล้วมันไม่ยอมติด คุณต้องกด Beta Windows On ซึ่งมันจะดาวน์โหลดให้อัตโนมัติ แล้วคุณก็ไป install กันเอาเองนะครับ และ เออ วันนี้นะครับ growtopia เนี่ย ก็คือ มันจะมี Windows for Beta อยู่ใช่ไหมครับ บางคนบอก อ้าวทำไมผมเข้ามาแล้ว เปิดปุ๊บมันก็มีคำว่า latest version อ่า คราวนี้ ตอนนี้ผมผมจะมาสอนวิธีการ เออ หลอกให้เขา donate กันนะครับ P S D blah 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 Another ไอ พี address อืมเข้าใจละ เราได้สร้างเขาไปแล้วนะครับ ซึ่งเราต้องเข้า ไอ ดีของเราอย่างเดียว อ่า หลายคนบอกไม่รู้วิธีการ ซึ่ง เราก็ง่ายๆ หาโวที่ไม่มีคนอยู่ เช่นโวเซนคุง และวิธีการนะครับ ก็แค่ เออ เอาชุดของเราออกให้หมดนะครับ เอาเอาชุดของเราออกให้หมดเลย ไม่เหลือเลยนี่ครับ คุณจะได้มาอย่างนี้ เสร็จปุ๊บ ก็เข้าไปใน World ไหนก็ได้ ส่วนส่วนมากผมจะแนะนำ Start ซึ่งมันเต็ม <laughs> เกือบทุกเวลาเลย Run for away ปุ๊บถ้าถ้าคุณเข้ามาใน world นี้ อ้าวเวรกรรม ก็ ก็คือเริ่มเขียน Please donate ซึ่งเรามีเลเวลเก้าแล้ว บางบางคนอาจจะรู้จักเรา ซึ่งเขาจะไม่ donate ให้ ซึ่งคุณต้องเข้าไปใน world ที่ที่มีคนเยอะๆ เช่น world ที่ชื่อว่า น่าจะมีนะครับ พอง อ่า ไม่มีใครอยู่เลย เวรกรรม หรือว่าคุณอาจจะเข้ามาที่ World X Shot X Shop ก็ได้ แล้วพิมพ์ไป Please donate ไป อ่าพูดไป อ่า ก็คือคุณต้องพิมพ์อย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีใครโดเนทคุณนะครับ ซึ่งเนี่ย วิธีการใส่เสื้อผ้าอ่ะบางคนบอกเอ้ากดใน iPad กดทีเดียวปุ๊บแลเลยนะครับ วิธีการดับเบิลคลิกก็จะขึ้นมาให้ อย่างนี้นะครับ นี่ แล้วคนอาจจะใส่หัวแล้วก็ได้ อืม อ่ะ คุณพิมพ์ไปนะครับ พิมพ์ไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะ test กับเรา ทำไม ออกจาก world ไป นี่คือวิธีการง่ายๆนะครับ ซึ่งถ้าคุณเล่นในคอมได้แล้ว คุณสามารถเข้ามาใน World จิโนชิศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งผมจะให้ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ติดต่อสินค้ากากๆได้นะครับ ที่นี่ครับ สินสินค้ากากๆมากมาย แต่ใช้ได้มีประโยชน์นะครับ นั้นสำหรับวันนี้ เออ อ่ะ เราจะมาเรียนเหมือนกันนะครับ ขอเวลานิดนึงนะครับ บางคนบอก อ้าวทำไมฉันผสม seed ไม่ได้ ผสม seed แล้วทำไม ก็คือมันไม่สามารถผสมได้ถ้าวางทับกันแล้ว ก็คุณไปกดอย่างนี้ แล้วคุณไปกดอย่างนี้อีกทีนึงนะครับ ไม่สามารถทำได้ ซึ่งต้องเอา seed ที่เหมาะสมไปวาง ก็คือไปกดทับมันเลย นี่คุณจะได้เป็น Glass Pane Seed อย่างนี้นะครับ นี่ครับผสมไปเรื่อยๆ คุณอยากได้อะไรคุณก็สามารถผสมก็ได้เลย คุณก็จะได้เค background ไปเรื่อยๆอย่างนี้ แค่นี้ชีวิตคนก็มีความสุขกับ growtopia แล้วครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ